โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้ผมมีท่าและเทคนิคหัวไหล่ด้านหน้ามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก่อนอื่นนะครับมารู้กันก่อนว่าลายเส้นของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยเป็นยังไงตามนี้เลยกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าของตัวเรานะครับเราจะมองเห็นได้จากมองด้านหน้าของตัวเรา แล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยจะทำให้เราดูจากด้านข้างเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะครับประกอบด้วยหัวไหล่ด้านหน้าแล้วก็หัวไหล่ด้านหลังนะครับที่จะทำให้ดูกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะครับโอเคต่อไปนะครับก็คือเทคนิคในการเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับเราจำเป็นจะต้องกดสะบักลงด้านล่างก่อนนะครับถึงจะเล่นท่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าได้โดนอย่างเต็มที่ได้นะครับเมื่อเรากดสะบักลงเนี่ยมันจะลดการทำงานของ trapezius ส่วนบนหรือว่าหนอกคอเรานั่นเองนะครับได้โดนหัวไหล่ด้านหน้าอย่างเต็มที่ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหัวไหล่ด้านหน้าเรามักจะทำงานไปแล้วนะครับตอนที่เราเล่นกล้ามเนื้ออกหรือจะเป็นการดันต่างๆนะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่เราจะทำงานไปแล้วนะครับซึ่งเราก็จะมาเสริมกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องเยอะมากนะครับดูได้เลยท่าแรกจะเป็น barbell overhead press นะครับซึ่ง barbell overhead press เนี่ยมันจะเป็นท่า compound exercise ที่จะทำงานตั้งแต่ tricep ของเราแล้วก็รวมถึงหัวไหล่ด้านหน้าและก็หัวไหล่ด้านข้างด้วยนะครับแต่ว่าจะโดนหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยอย่างเต็มที่มากกว่านะครับซึ่งการเล่น barbell overhead press เนี่ยเราสามารถที่จะใช้น้ำหนักที่เยอะได้นะครับจะทำให้เราได้ฝึกพละกำลังและความแข็งแรงของการดันในแนวตั้งได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ไหล่ก็จะพัฒนาได้ดีมากๆเช่นกันนะครับส่วนการเล่น overhead press เนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้งยืนหรือนั่งก็ได้นะครับเมื่อยืนเราจะต้องกางขากว้างประมาณช่วงหัวไหล่นะครับแล้วก็โยกเข่าลงนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้หัวเข่าเรารับน้ำหนักมากเกินไปนะครับส่วนต่อไปให้เราเกร็งก้นแล้วก็เกร็งท้องนะครับก็ขมิบก้นเข้ามาแล้วก็เกร็งท้องให้ตัวได้ตั้งตรงนะครับแล้วก็สามารถจะดันได้โดยตัวที่ไม่เอียงไม่แกว่งนะครับผมอย่าเล่นโดยการแรงเหวี่ยงจากหัวเข่านะครับอย่าโยกตัวอย่างนี้ไหล่จะไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับก็จะเป็นแรงเหวี่ยงซะมากกว่าต่อไปนะครับการจับบาร์นะครับเราไม่ควรจับบาร์กว้างจนเกินไปนะครับเพราะเมื่อจับกว้างเกินไปเนี่ยข้อต่อหัวไหล่เราจะทำงานหนักนะครับจะทำให้เราบาดเจ็บหัวไหล่ได้นะครับแล้วเราพยายามหุบศอกเข้ามาด้านหน้านะครับให้ต้นแขนตั้งตรงนะครับมุมศอกกับลำตัวเราเนี่ยจะทำมุมกันประมาณสามสิบองศานะครับซึ่งการที่จับบาร์ให้พอดีกับลำตัวให้หัวศอกเราพุ่งมาด้านหน้าเล็กน้อยเนี่ยมันจะลดการทำงานของข้อต่อหัวไหล่เรานะให้หัวไหล่เรามีสุขภาพดีนะครับและจะได้โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่อย่างเต็มที่ด้วยนะครับส่วนที่ไม่แนะนำเลยสำหรับมือใหม่นะก็คือไม่ควรเล่นท่า behind the neck overhead press นะครับก็คือไม่ควรเอาบาร์มาไว้ด้านหลังคอนะครับเพราะว่าเมื่อบาร์ไว้ด้านหลังคอเนี่ยแขนเราจะกางออกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทำให้ข้อต่อหัวไหล่เราทำงานหนักเกินไปนะครับซึ่งไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ความยืดหยุ่นที่สูงมากๆนะครับซึ่งแนะนำว่าคนที่จะเล่นท่านี้ก็แนะนำว่าให้เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแข็งแรงระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับส่วนต่อไปเป็นการกำบาร์นะครับเราพยายามที่จะเอาบาร์มาทาบตรง สันมือของเรานะครับตรงนิ้วโป้งเอียงมือนิดหน่อยนะครับแล้วก็กำไว้แน่นแล้วก็บิดข้อมือให้กลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมครับและการจับบาร์เราจะค่อนข้างแน่นและมั่นคงมากๆนะครับแล้วก็จะไม่เกิดการบาดเจ็บที่ข้อมือของเราด้วยโอเคก่อนที่เราจะดันนะครับเราก็จำเป็นที่ต้องกดสะบักลงก่อนเพื่อที่จะปิดการทำงานของหนอกคอแล้วก็เปิดการทำงานของหัวไหล่ด้านหน้าอย่างเต็มที่หลังจากนั้นก็คือดันขึ้นไปนะครับขึ้นสุดลงสุดนะครับขึ้นให้แขนล็อกเลยนะครับลำตัวตั้งตรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อเราขึ้นลงนะครับหัวเราจะมีการเข้าออกเข้าออกไปด้วยนะครับเพื่อที่จะหลบการเคลื่อนที่ของบาร์นะครับเราจำเป็นที่จะต้องดันบาร์ขึ้นในแนวตรงนะครับถ้าเราไม่ใช้หัวหลบเลยมันจะเป็นการดันแบบนี้ครับซึ่งเป็นท่าที่ผิดมากๆนะครับทำให้ข้อต่อหัวไหล่เรารับแรงเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้โดนหัวไหล่อย่างเต็มที่ด้วยนะครับเพราะงั้นก็พยายามที่จะขึ้นในแนวตรงนะครับแล้วก็เมื่อจังหวะที่เล่นอยู่พยายามเกร็งท้องเกร็งก้นให้แน่นๆนะครับไม่ให้หลังเราโค้งหรือแอนอย่างนี้นะครับมันอันตรายนะครับเมื่อดันเราก็พยายามที่จะ control น้ำหนักนะครับไม่ต้องรีบเกร็งท้องเกร็งหลังให้ตัวตรงดันขึ้นไปให้สุดนะครับช้าๆเพื่อไหล่ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมไม่ใช้แรงเหวี่ยงใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนที่ยืนแล้วทำได้ไม่ดีนะครับเราสามารถที่จะนั่งเล่นบนเก้าอี้ที่มีพนักพิงได้นะครับเพราะว่าจะได้ลดการทำงานของกล้ามเนื้อท้องและจะได้โฟกัสที่กล้ามเนื้อหัวไหล่โดยตรงนะครับโดยการเซตท่าต่างๆในการดันทั้งหมดก็เหมือนกันนะครับแล้วก็แนะนำว่าท่านี้ก็แนะนำให้เล่นนะครับประมาณ สามถึงสี่ เซตหรือจะเล่น ห้า เซตก็ได้นะเพราะเป็นท่า compound หลักๆที่ควรจะเล่นนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งแบบหนักและก็แบบเบานะครับอาจจะเล่นทั้ง หกถึงสิบ ทีหรือว่าเล่น แปดถึงสิบสอง ทีหรือจะเล่นจำนวนครั้งสูง สิบห้า ทีขึ้นไปก็ได้นะครับต่อไปท่าที่สองนะครับจะเป็น Dumbbell Shoulder Press ซึ่ง Dumbbell Shoulder Press เนี่ยก็การทำงานกล้ามเนื้อทั้งหมดเหมือนกับ Barbell Overhead Press เลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในการเล่น Dumbbell Shoulder Press เนี่ยเรามักจะนั่งเล่นนะครับให้มีพนักพิงเพราะว่า Dumbbell เราสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างง่ายกว่า Barbell และทำให้แรงทั้งสองข้างมันเท่ากันได้ด้วยนะครับผมการเซตท่าต่างๆนะครับเราจะต้องนั่งบนเบาะที่มีพนักพิงนะครับหลังจากนั้นก็ยกดัมเบลขึ้นมานะครับกดสะบักลงเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะเล่นจากนั้นก็ดันขึ้นไปในแนวตรงเราจะต้องหมุนดัมเบลเข้ามานิดหน่อยนะครับให้จับได้ธรรมชาติที่สุดนะครับแล้วก็ดันขึ้นตรงๆอย่ากางแขนออกแบบนี้นะครับจะทำให้ข้อต่อหัวไหล่เรารับแรงมากเกินไปอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับหุบศอกเข้ามาด้านหน้าเล็กน้อยแล้วก็ดันขึ้นไปในแนวตรงนะครับกดสะบักตลอดเวลาดันขึ้นไปบีบเกร็งกล้ามเนื้อและอีกอย่างหนึ่งที่ผิดนะครับก็คือเราไม่ได้ดันขึ้นในแนวตรงนะครับเรามักจะดันขึ้นไปเฉียงไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับซึ่งไหล่เราไม่ได้รับแรงอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับผมและอย่างหนึ่งก็คือท่านี้ก็สามารถที่จะยืนเล่นได้เหมือนกันนะครับซึ่งการเซตท่าก็เหมือนเดิมนะครับเราจะต้องเกร็งท้องแล้วก็เกร็งก้นด้วยนะครับแต่ว่าดัมเบลเนี่ยมันจะมีความนิ่งน้อยกว่าบาร์เบลนะครับเพราะงั้นก็จะแนะนำว่าคนที่แข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงควรจะเล่นแบบยืนได้นะครับซึ่งดัมเบล shoulder press นี่ก็แนะนำนะครับเล่นประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับอาจจะเล่นประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับหรือ สิบห้า ครั้งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเล่นน้ำหนักที่หนักมากๆนะครับเพราะว่าไหล่ถือว่าเป็นกล้ามเนื้อที่มัดเล็กนะครับตอบสนองกับจำนวนครั้งที่ค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ก็สามารถเล่นจำนวนครั้ง น้อยๆ เพื่อที่จะฝึกพละกำลังได้อีกเช่นกันครับต่อไปครับท่าที่ สาม นั่นคือ front raise ด้วยดัมเบลบาร์เบลและก็ plate น้ำหนักครับซึ่งท่า front raise เนี่ยถือว่าเป็นท่า isolation ของการเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับในการเล่นท่า front raise นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งดัมเบลบาร์เบลหรือแม้จะเป็นแผ่นน้ำหนักก็ได้นะครับท่านี้เราก็มักจะยืนเล่นกันอยู่แล้วนะครับกางขากว้างประมาณระดับไหล่นะครับงอเข่านิดหน่อยนะครับแล้วก็พยายามเกร็งก้นแล้วก็เกร็งท้องเหมือนกับเล่น shoulder press เลยนะครับงั้นก่อนเล่นเราก็จำเป็นที่ต้องกดสะบักลงนะครับเพื่อปิดการทำงานของนอกคอและก็ไหล่ด้านหน้าจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับซึ่งท่านี้เราจะแบบกวาดขึ้นมาให้สูงในระดับขนานกับพื้นพอดีนะครับแต่ว่าจังหวะที่สำคัญก็คือจังหวะที่ลงนะเราจะลงไม่สุดนะครับให้เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ สามสิบ องศานะครับของระดับแขน เพราะว่าเมื่อดัมเบลเราลงไปสุดแล้วเนี่ยตอนนั้นไหล่เราไม่ได้รับน้ำหนักแล้วนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราลงไปสุดเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ไหล่ไม่ได้ทำงานนะครับมันก็เหมือนเป็นการพักของกล้ามเนื้อหัวไหล่ไปเลยนะครับงั้นจุดเริ่มต้นของการเล่นท่า front raise โดยใช้ดัมเบลบาร์เบลหรือแผ่นน้ำหนักเนี่ยแนะนำว่าให้เริ่มจากมุมองศาประมาณ สามสิบ องศาจากลำตัวเราขึ้นไปจนขนานกับพื้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการจับดัมเบลบาร์เบลหรือว่าแผ่นน้ำหนักนะครับเราควรที่จะหงายมือขึ้นมาเล็กน้อยนะให้อยู่ในการจับแบบดัมเบลแบบเอียงนิดนึงนะครับหรือว่าจะถือแบบค้อนแบบนี้เลยก็ได้นะครับส่วนในแผ่นน้ำหนักเนี่ยมันจะมือเนี่ยเอียงนิดนึงให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บาร์เบลเนี่ยถ้าดีแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว อี แซด bar นะครับจะทำให้การเคลื่อนที่ของท่า front raise ของเราเป็นได้ธรรมชาติมากที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่เกิดการบาดเจ็บที่ข้อต่อหัวไหล่ของเราด้วยนะครับผมซึ่งท่านี้เป็นท่า isolation นะครับเป็นท่าที่เอาไว้ตกแต่งกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับผมแล้วก็แนะนำเล่นประมาณ สอง เซตถึง สี่ เซตนะครับแนะนำว่าเล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับน้ำหนักไม่ต้องหนักมากครับเน้นโฟกัสกล้ามเนื้อแต่ละข้างให้เท่ากันนะครับต่อไปเป็นท่า front raise อีกเหมือนกันนะครับแต่ใช้เคเบิลและก็ resistance band ท่า front raise ที่ใช้เคเบิลหรือ resistance band เนี่ยกล้ามเนื้อที่ทำงานมันก็เหมือนกับการใช้ดัมเบลหรือบาร์เบลเลยนะครับแต่ว่าการใช้เคเบิลเนี่ยมันจะมีแรงตึงที่สม่ำเสมอ ตั้งแต่เราออกตัวดึงไปจนถึงจุดสุดท้ายที่เราเคลื่อนที่เนี่ยน้ำหนักของเคเบิลยังคงดึงเราสม่ำเสมอตลอดทั้งการเคลื่อนที่ หมายความว่าเคเบิลสามารถที่จะทำงานได้ตั้งแต่แขนเราดูด้านหลังลำตัวอีกนะครับไหล่หน้าเราเริ่มทำงานอยู่แล้วนะครับซึ่งสามารถใช้ resistance band แทนได้นะครับการเซตก็แนะนำว่าให้เซตเคเบิลให้อยู่ระดับล่างที่สุดนะครับหลังจากนั้นก็ยืนให้มั่นคงเราจะยืนยังไงก็ได้นะครับงั้นก่อนเล่นเราก็จำเป็นที่ต้องกดสะบักลงนะครับเพื่อปิดการทำงานของนอกคอและก็ไหล่ด้านหน้าจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับซึ่งท่านี้ที่สำคัญเลยก็คือการจุดเริ่มต้นของการเล่นนะครับเคเบิลสามารถที่จะเริ่มต้นได้ตั้งแต่มือเราอยู่ด้านหลังลำตัวนะครับแล้วก็กวาดขึ้นไปจนแขนเราขนานพื้นได้เลยกล้ามเนื้อหัวไหล่เราจะทำงานตลอดระยะนี้ได้เลยนะครับแตกต่างจากการเล่นดัมเบลซึ่งก็แนะนำว่าสามารถจะเล่นได้นะครับสลับกันทั้งการเล่นดัมเบลหรือว่าเล่นเคเบิลนะครับซึ่งเคเบิลนี้ก็แนะนำอีกเหมือนกันนะครับว่าจะเล่นประมาณ สองถึงสี่ เซตแล้วก็เล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับเป็นท่า isolation ที่ดีมากๆ โอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือท่าในการเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าโดยหลักๆแล้วนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าของเราได้ทำงานไปแล้วนะครับตอนที่เราเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเน้นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้ามากนักนะครับเพราะว่าเราควรจะฝึกให้สมดุลให้ทั่วทั้งร่างกายมากกว่านะครับเราก็ควรจะเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าสักนิดหน่อยนะครับแนะนำท่าหลักๆก็คือท่า barbell overhead press หรือว่าจะเป็น dumbbell shoulder press ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยากเน้นเรื่องพละกำลังอะไรเท่าไหร่ก็สามารถไปเล่นท่า isolation แยกเพื่อที่จะทำให้ทั้งสองข้างของหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันได้นะครับโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามผมได้ที่ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและก็รอติดตามชมกล้ามเนื้อต่อไปนะครับเจอกันวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบาย